มนี่คือราดหน้าหมี่กรอบค่ะ เป็นหมี่กรอบแบบ หาที่ไหนไม่ได้นะคะ
เอาภาษาใต้เอาภาษาใต้
ราดหน้าหมี่กรอบ
มี
หมี่กรอบ นี่จะบอกว่า
เมื่อกี้ป้าเรียกเส้นเส้นกรอบเส้นอ่ะเรื่องเรื่องเหรอ
อุ้ยนี่จะบอกว่า ราดหน้าเป็นกรอบ
เส้นกรอบ
ดูเส้นดูเส้นดูเส้น
อ่าอ่า
นี่ โอเค
เอ้ยหนึ่งนาที
เข้าเรื่อง เข้าเรื่องนะคะ ตอนนี้นะคะไปสำรวจโรงเรียนบ้านช้างเชือกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ รู้สึกว่าที่นี่นะคะ ควรจะทำที่สุดแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เย่ไม่ต้อง survey แล้วนะคะ ตอนนี้ก็มากินกันค่ะ
ไม่กล้าพูดคำนั้นนะ
สรุปนะคะก็คือเราจะไปทำค่ายพักกันที่โรงเรียนบ้านช้างเชือกนะคะ
กี่คนกี่คน
อ่า ค่ายพักคราวนี้จะรับ 60 คนนะคะ
อ่า
แล้วก็ ได้ไปทำอะไรเยอะแยะแน่นอนค่ะ เพราะว่าชุมชนเข้มแข็งนะคะ แถมที่ท่องเที่ยวข้างๆคืออะไรคะบูราจอค่ะ ไปเที่ยวกันนะคะ
พูตาโจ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 
จอ
ภาษาเกาหลี
สรุปคือ 15ถึง22 มีนาเคลียร์คิวไว้นะคะ ใครมีอะไรนะคะ
โอเค
ไปเคลียร์ไว้ให้หมดนะคะ ต้องไปนะคะ
โอเคค่ะ
อะไรนะเคลียร์คิ้ว
เคลียร์เคลียร์ม็อบได้นะครับ
ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าเคลียร์คิวค่ะ ถ้าไม่ได้มาจะเสียดายมากนะคะ
มาค่ะเจอกันนะ เจอกันนะเดี๋ยวก็
ดูอาหารแต่ละมื้อซะก่อนนะคะ
อันยองเจ้า
ท่าตีปอท่าตีปอ